โอ้ เจ้าไม่ตอบสนองเลยเมื่อเจ้าได้ยินเสียงของข้ามันแตกต่างจริงๆ น่าสนใจ น่าสนใจ ข้าเปลี่ยนใจแล้ว เจ้าช่วยข้าจัดการนางได้นะ อยู่ในหอคอยนี้และอยู่เคียงข้างข้าตลอดไป โอ้ ปรากฏว่าแครอทกระโดดขึ้นลงโดยไม่รู้ความสูงของท้องฟ้า ไอสารเลว กล้าดียังไงมาว่าข้าเป็นแครอท ไปตายซะ ระวัง ใจร้อนจริงๆ หืม จู่ๆก็หายไปเลยเหรอ กู่ซวนเฉินมันอยู่ตรงนั้น โอ้ คิดจะหนีงั้นเหรอ ชั้นหกของหอคอยซวนหลิง เฮ้เฮ้ คิดจะจับข้าเหรอ ข้าเป็นจิตวิญญาณของหอคอยซวนหลิง ที่นี่เป็นอาณาเขตของข้า จิ้งจอกเฒ่าจีชางเฟิงถูกข้าหลอก และในที่สุดเขาก็พ่ายแพ้ เจ้าก็ไม่ต่างกัน อะไรนะ เขาตามทันเหรอ ทำไมเจ้าถึงไล่ล่าข้าอย่างหนักขนาดนี้ ไม่ เราหนีไม่ทันแล้ว เห็นได้ชัดว่ามันกำลังมาทางนี้ แต่มันก็หายไปในทันที หืม ที่นี่มีหินขรุขระและเล็กไปหมด แต่การที่ก้อนหินกลมๆปรากฏขึ้นอย่างกะทันหันนั้นดูแปลกมาก มันน่าสนใจจริงๆ ขอข้าผ่าดูหน่อย โอ้ยไอ้บ้า ให้ตายเถอะเจ้าน่ารังเกียจมาก ทำให้จิตวิญญาณหอคอยอย่างข้าอยู่ในสภาพน่าสังเวชเช่นนี้ เอ๋ นี่มัน พระเจ้ากำลังช่วยข้าจริงๆ เฮ้ ลองทายดูสิเจ้าหนูมีความสามารถแค่ไหนจะตามข้าทันได้หรือเปล่า ฮ่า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  โอ้ ช่างเป็นนกที่ไม่เชื่อฟังอะไรเช่นนี้ โอ้ย มันโดนก้นข้า หยุด หยุดดาบโง่ๆนี้ซะ อ้า ช่วยด้วย เจ้าทำเกินไปแล้ว ข้าคือจิตวิญญาณหอคอยซวนหลิงปล่อยข้านะ
โอ้ ยังมีแรงเหลืออีกเหรอ ตอนนี้ยังอยากวิ่งหนีอยู่ไหม
ไม่ ข้าไม่หนีแล้ว เฮ้ เพื่อนมนุษย์ ข้าแค่พูดเล่นกับเจ้าก่อนหน้านี้ เจ้าไม่ควรสนใจวิญญาณหอคอยเล็กๆคนนี้ใช่ไหม เจ้าคงไม่ใจแคบและขี้เหนียวใช่ไหม
โห สิ่งที่เจ้าพูดดูเหมือนจะสมเหตุสมผล
เฮ้ ช่างโง่เขลา เจ้าถูกข้าหลอกแล้ว ฮิฮิ เมื่อข้าได้รับอิสรภาพกลับคืนมา กลืนผู้หญิงคนนั้นและเพิ่มพละกำลังทั้งหมด ข้าจะจัดการกับเจ้าทีหลัง ดังนั้นปล่อยข้าไปเถอะนะ
แต่ก็น่าเสียดายนะ ข้าเป็นคนใจแคบและขี้เหนียวที่สุดมาโดยตลอด
ว่าไงนะ เอ๋ เจ้าจะทำอะไรข้า ข้าคือวิญญาณหอคอยซวนหลิง เจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ เด็กคนนั้นเจ้าเล่ห์มาก กู่ซวนเฉินยังไม่กลับมา เป็นไปได้ไหมว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา เอ๋ เจ้ากลับมาแล้ว
รับไป
นี่คือ เจ้า เจ้าทำให้มันกลายเป็นยาจริงๆหรอ
มันพูดดังมากทำข้าปวดหู
ข้าไม่ได้คาดคิดว่าสุดท้ายแล้วเจ้าจะกลายเป็นแบบนี้ เดิมทีข้าเป็นวิญญาณหอคอยซวนหลิง ข้าอยู่ในนิกายนี้ ข้าไม่รู้ว่ากี่ปีแล้ว มันอาจจะนานแสนนาน นานมากจนข้าลืมเวลาไปแล้ว หลายปีที่ยาวนานนี้น่าเบื่อ น่าเบื่อมาก จนข้ารู้สึกเหมือนกำลังจะกลายเป็นเชื้อรา ตลอดทั้งวันข้าสามารถพูดคุยกับตัวเองได้เฉพาะต่อหน้าดอกไม้ ต้นไม้ และสัตว์ประหลาดเท่านั้น จนวันหนึ่งข้าตัดสินใจแยกมันออกมา ในตอนแรกเราเข้ากันได้ดีมาก ความเหงาที่เดิมทีของข้าก็กลายเป็นสีที่ต่างไปจากแสงแดดในที่สุด แต่ไม่รู้ว่ามันเริ่มเมื่อไหร่มันเปลี่ยนไป กลายเป็นคนเอาแต่ใจ กลายเป็นความโลภ สิ่งที่ข้ายอมทนเพื่อแลกกับมันคือการกระทำที่ไร้ยางอาย ปล่อย ปล่อยข้าออกไป สุดท้ายข้าก็ไม่อยากจะทนอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกันข้าไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไปแล้ว